มาเก็บผักไทยที่สวนของเพื่อนสะใภ้ตุรกี วันนี้ก้อยนัดกับเพื่อนๆสะใภ้ตุรกีจะไปปิกนิกที่สวนบ้านพี่ลีสะใภ้ตุรกีเมืองบูซ่าของเราสวนของพี่เขาก็อยู่ต่างอำเภอคืออำเภออีสนิกปุกลุกก็อยู่ที่นี่เหมือนกันซึ่งน้องก็มาหาพี่ลีบ่อยๆพี่ลีแกปลูกผักไทยเอาไว้เต็มสวน
ว่า เพื่อน แต่ ก็ น้อง ซึ่ง พี่
แล้วก็ขายทางออนไลน์ให้กับเพื่อนๆสะใภ้ตุรกีเมืองอื่นๆด้วยมาถึงน้องหมาของพี่ลีก็มาต้อนรับพวกเราด้วยน่ารักสุดๆบ้านสวนของพี่เขาบรรยากาศดีมากนะอยู่สุดๆก็คือพี่ลีพี่สาวใจดีของพวกเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่ลีแกปลูกผักไทยอะไรเอาไว้ในสวนบ้างแน่นอนว่ากะเพราก็ต้องขาดไม่ได้ตรงนี้เป็นมันเทศน้องยังเก็บไม่ได้เพราะหัวยังไม่โตต้องรออีกหน่อยน้องก็เริ่มมีหัวโผล่ออกมานิดนึงแล้วดูสิผักบุ้งพี่ลีปลูกเอาไว้สองชนิดคือผักบุ้งแก้วดูสิต้นอวบน่ากินมากก็ผักบุ้งจีนด้วยปลูกเอาไว้เยอะสุดๆเมนูในหัวเนี่ยก็เริ่มมาละโซนเนี้ยก็คือตะไคร้เริ่มโตเลยข้างๆกันก็คือมะเขือเปราะต้นพริกปลูกเยอะมากแถวยาวสุดๆอลัสบอกป้าลีว่าอยากกินแอปเปิ้ลก็เลยรีบจูงมือหลานไปเก็บเอาที่ต้นเลยกินเท่าไหร่ก็ไปเก็บเอาเลยนะครับซึ่งระหว่างทางกลุ่มทัวร์สวนผักสองกลุ่มก็ได้มาบรรจบกันตรงนี้สามีของพี่ลีก็ได้นำกลุ่มผู้ชายมาดูผักไทยด้วยเหมือนกันและไอ้เต้าอลัสก็ได้กินแอปเปิลสมใจแล้ว
แล้ว พอ บ้าน นี่ เรา แน่ ตรง แต่ แต่ ผัก ก็ แล้ว เม ละ กำลัง ข้าง ต้น ปลี อยาก ซึ่ง ก็ ส อืม อร่อยสุดๆไปเลยครับป้ากล้วย
ดีแล้วดีแล้วกินเยอะๆนะผู้ชายเขาก็กำลังดูฟักทองไทยพี่ลีแกปลูกเอาไว้ทำเป็นซุ้มแบบนี้ลูกก็ยังไม่โตรออีกนิดนึงเผลอแป๊บเดียวอลัสเก็บแอปเปิลเต็มเสื้อเลยโอ้โห
กลุ่ม ที่ แต่ เอ้ย ยังไม่เต็มสักหน่อยเดี๋ยวผมไปเก็บอีก
มาดูทางฝั่งนี้เป็นถั่วฝักยาวอวบๆโอ้โหอวบจริงตรงนี้เป็นซุ้มบวบเหลี่ยมกำลังโตพอกินเลยโหบวบเหลี่ยมเนี้ยทำไมยาวเบอร์นี้ยาวกว่าแขนน้องนิกอีกยอดมากพี่ลีแกปลูกผักเก่งสุดๆปลูกยังไงให้ผลสวยใหญ่เบอร์นี้ค่ะมาดูฟักทองตุรกีจะไซส์ใหญ่มากแต่เนื้อไม่แน่นเท่าฟักทองไทยนะคะบวบหอมก็มีไซส์กำลังดีเลยแหละถัดไปอีกนี่ก็จะเป็นมะระขี้นกลูกสวยมากลูกอ่อนกำลังดีเลยอะแล้วก็มะระจีนลูกใหญ่ลูกยาวสุดๆสวยจริงๆน่ากินมากๆใบโหระพาไทยก็มีเป็นของตุรกีจะใบใหญ่กว่าแต่กลิ่นไม่แรงเท่าของไทยค่ะส่วนทางนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวอีกแล้วทั้งหมดเนี้ยเราจะยังไม่เริ่มเก็บนะคะเดี๋ยวรออีกทีมมาถึงกินข้าวกินปลาพวกเราถึงจะมาลงมือเก็บผักกันพูดถึงยังไม่ทันไรต่ายพี่กุ้งกับน้องอุ้มก็มาถึงแล้วต่ายก็พาลูกชายกับสามีมาด้วยไม่ได้เจอเพื่อนๆนานมากเพราะว่าปีนี้แก๊งเราทยอยกลับไทยกันหมดทุกคนเลยค่ะพี่กุ้งมาถึงก็รีบไปเรียนวิธีปลูกผักกับพี่ลีเลยปุกลุกชงน้ำโอเลี้ยงกับน้ำชาเขียวมาบานาน่าก็เลยจะขอดื่มโอเลี้ยงก็แล้วกันไปเดินดูผักมาจนเหนื่อยฉันต้องการน้ำตาลเทโคลาให้โจเซฟกับอาริฟด้วย
โอ้ ส่วน กำลัง โอ้ ยาว สุด พี่ ปลูก มา เขา แต่ บวบ ใส่ ถัด ลูก แล้ว ลูก ใบ ถ้า แต่ ส่วน ผัก หา กิน เสร็จ พูด พี่ พี่ ไม่ได้ ค่ะ น้อง มา โอ แล้วก็ อืมสดชื่นมากเลยครับ
อลัสมาทักทายพี่น้ำน่านเจอกันนานอลัสคิดถึง
ไม่ได้ สวัสดีครับ
ผมชื่อน้ำน่านหรืออาติล่าครับอลัสเห็นพี่สวัสดีก็เลยสวัสดีกลับไหนสวัสดีอีกรอบสิ
หรือ อะ ไหน หืม
ไหว้สวยมากสองหนุ่มโจเซฟกับพี่น้ำน่านก็มาเล่นเกมด้วยกันสนุกเลย
พี่